ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักต้นไม้ทุกท่าน ก็ ทริปของเราก็จะแนะนำสายพันธุ์ต่างๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะหา ว่านต่างๆ ว่านมงคล มาปลูกกันนะคะ ก็ทริปนี้จะเป็น ว่านนางคุ้มนะคะ ว่านนางคุ้มเนี่ยถิ่นกำเนิดอยู่แถบประเทศแหลมมาลายูนะคะ จนถึงทาง ตอนเหนือออสเตรเลียนะคะเป็นไม้มงคลตกแต่งสวนแต่ คนไทยโบราณนิยมเรียกว่าว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน เนื่องจาก ในตัวว่านนางคุ้มเป็นลักษณะถ้าคนโบราณที่เขามีคาถา เขาจะเรียกขึ้นมาเฝ้าบ้านในความเชื่อนะ คนเก่าก็จะเห็นว่าเป็นคนแก่ ยืนเฝ้าบ้านใส่ชุดขาวอยู่นั่นคือความเชื่อของคนโบราณแต่ก็ต้องมีคาถานะ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วก็จะมี <laughs> สิ่งพวกนี้ ขึ้นมานะคะ ไม่ใช่นะ ก็คือเป็นใบไม้ที่สวยงามตกแต่งบ้านตกแต่งสวนนะ ก็จะบอกเพื่อนๆที่สาเหตุที่ใส่ถุงมือคือวันก่อนจับยางต้นไม้รู้สึกมันคันเยอะหลายวันกว่าจะหายก็ใส่ถุงมือดีกว่า คือจะบอกว่าใบเขาใหญ่มากเนี่ยค่ะ เกินคืบนะคะ ก็ใบสวยงามตกแต่งได้นะคะแล้วก็เป็นพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือต้นเดียวหัวเดียวจริงๆที่เขาขึ้นมาของเขาแบบนี้ ก็ จะบอกว่าเวลาหัวใต้ดินอะเวลาต้นเขาตายแล้วอะหัวเขาไม่ตายหรอกเดี๋ยวพอหน้าฝนอะเขาก็แทงขึ้นมาอีก มีอยู่ช่วงไม่อยู่บ้านเกือบ2ปีเนี่ยเขาก็จะหายไปเลยนะ แล้วพอกลับมาอยู่บ้านเอ้าหัวยังมีเขางอกมาก็เลยรื้อใส่กระถางใหม่ก็จะงดงามแบบเนี้ยค่ะ ก็เวลามีดอกดอกจะแทงขึ้นยอดเป็นดอกสีขาวนะคะ ก็ มีหัวอยู่ใต้ดินนะ แล้วก็หัวเขาคล้ายหัวหอมใหญ่นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ ใบเขาจะกลมใหญ่แบบนี้ค่ะ ใบใหญ่ทีเดียวค่ะ เนี่ยใบใหญ่มากนะคะ ก็สวยงามมาก เวลามีดอกดอกเขาจะเป็นช่อนะ จากกลางขึ้นมาเลยนะคะ ลักษณะของเขาก็ที่บ้านยังไม่มีดอกนะคะ ก็ กลิ่นก็หอมนะ เคยเจอที่บ้านคุณน้าเคยดม แล้วก็เป็นสาเหตุที่เอาว่านนางคุ้มมาปลูกเพราะชอบในเรื่องของดอกนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคลนะคะ ตกแต่งสวนบ้านได้นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูหัวใกล้ๆกันนะคะ หัวใต้ล่างนะคะ ก็ เนาะว่านนางคุ้มเนาะชื่อก็เป็นชื่อดีนะคะชื่อ ก็ผ่านแล้วอะชื่อก็ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ที่ใบจะเป็นเส้นนะคะ จะเป็นเส้นของเขาปลายใบจะมนแล้วมีแหลมนิดนึงนะคะ โค้งได้รูปส่วนมากเลยค่ะ เนี่ยโค้งกลมอย่างนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแฉกออกมาอย่างนี้นะคะ ปลายใบก็จะเห็นใบล่างนี่ใหญ่มากนะคะ ก็คือสมบูรณ์มาก ชอบดินร่วนนะคะคุณ ชอบดินร่วน แล้วก็การเพาะชำแยกโดยการแยกหัวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแอบดูหัวที่โคนเขากันนะคะ ชมความงามของใบก่อนใบสมบูรณ์มากเลย ค่ะ แล้วเวลานี่เราจะศึกษาดูว่าต้นไม้พันธุ์นี้มาจากไหนโตมาจากพื้นที่ยังไงเราก็เร่งทำการใส่ดินลักษณะที่เขาชอบ เดี๋ยวเรามาแอบดูหัวเขากันเลยค่ะ ค่ะ หัวจะมีเปลือกเป็นเหลืองๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ คล้ายหัวหอมใหญ่เลยเนี่ย แล้วก็เวลาเขาแตกเขาแยกออกมาเดี๋ยวหัวเขาก็จะมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ เปลือกจะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีเอาเปลือกออกนี่ก็คือเหมือนหัวหอมใหญ่อย่างที่ เราพูดไปเบื้องต้นนะจ๊ะ ก็ว่านนางคุ้มเนาะขยายกอโดยการแยกหัวเวลาเขาแตกหน่อมาหัวเขาก็จะเพิ่มมาแล้วก็แยกของเขาออกมาได้ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มีอยู่ต้นหนึ่งนานแล้วเนี่ย 4-5 ปีแล้ว แล้วไม่ได้รดน้ำบางช่วงก็หายไปเลยใบ แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน อ้าวยังมีหัวหลงอยู่ก็เลยคัดมาปลูกค่ะ ก็เลยสมบูรณ์ ก็เป็นใบที่มีลักษณะกลมนะคะ เป็นลูกไข่และมีเส้นขอบของเขาเล่นขอบมาเรื่อยๆ เป็นเส้นขอบแบบเนี้ย งดงามพอสมควรค่ะ ตกแต่งสวนชอบแดดรำไรนะคะ รับประกันได้เลยชอบแดดรำไรนะคะ ให้มีต้นไม้ปกคลุมเขาบ้าง พอดีเอามาอยู่ใกล้ใบด่าง หัวใจเศรษฐีให้เขาปกคลุม เพราะว่าต้นใหญ่ ก็ใบแก่ก็จะออกเหลืองแบบนี้นะคะ แต่เรายังไม่ต้องเด็ดรอให้เขาแก่จัดๆนะคะ 1 2 3 4 5 ก็เป็นพุ่มสวยงามนะคุณ เวลาปลูกเนี่ยค่ะ ก็ใส่กระถางใหญ่ให้เขาไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็หัวเป็นหัวกลมๆนะ ขยายพันธุ์โดยการแยกหัวออกมานะคะ เนี่ยใบใหญ่ สวยงามนะ นี่ขนาดแค่5ใบนะ ยังสวยขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวยงามมาก ดูความเป็นแฉก ส่วนใบเนี่ยสีไม่ใช่สีเขียวเข้มมากนะ สีเขาจะแบบเหมือนสีเขียวอ่อนนะคุณ ค่ะ แม้เสียดายยังไม่มีดอก เอาไว้มีดอกจะมาถ่ายให้ดูอีกคลิปนึง แต่เคยเห็นบ้านคุณน้าดอกอะยอดดอกอะจะแทงขึ้นมาจากตรงก้านตรงยอดตรงเนี้ยค่ะ แซมขึ้นมาแล้วเป็นพุ่มสีขาวนะคะ ก็สวยงามมาก ค่ะ ชอบที่เขามีลายเส้นแบบนี้คุณแล้ว เขาเงาเขามากเลยนะเนี่ยค่ะ เงาวับเลยค่ะ เป็นสีเขียวแบบเขียวอ่อนๆนะของที่บ้านอะ ค่ะ คุณดูลายเส้นของเขาชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วเขาก็โค้งไปแบบนี้ค่ะแล้วตรงปลายก็จะแหลมนิดนึงถ้าใครจะหาว่านนางคุ้มมาปลูกก็เป็นไม้อุ้มน้ำนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเป็นไม้อุ้มน้ำนะคะก้านของเขาจะอุ้มน้ำหล่อเลี้ยงเขาไว้ ค่ะแหมชอบหัวจังเลยหัวเหมือนหัวหอมใหญ่จริงๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยดูหัวเขา ค่ะเปลือกจะเป็นเปลือกสีเหลืองนะหัวก็เป็นหัวสีขาว ค่ะ เอาละค่ะสวยงามมากนี่แค่5 ใบเองนะกระถางนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดเขาแตกหัวอะไรก็จะแยกขยายละ เพราะว่านางคุ้มก็ เป็นไม้ ค้าขายได้ ค่ะก็ใบสวยงามมากใบเงาเลื่อมเลยค่ะเนี่ยค่ะดูความสะท้อนได้แล้วเวลาน้ำเนี่ยคุณเห็นน้ำไหม หยดน้ำที่ก็อยู่ที่ใบอะสวยงามมากค่ะคุณเป็นไม้ที่น่าปลูกและน่ามองมากเลยค่ะสวยงามเย็นตามากเลยค่ะ สวยงามแล้วเวลาเขาออกใบเนี่ยคุณดูการออกเขาเขาจะสลับของเขาแบบเนี้ยสวยงามมากเลยค่ะเห็นไหมคะใบล่างใบบนค่ะก็รองรับ เนี่ยเวลาเอ็นเนี้ยค่ะเห็นไหมคะความเป็นชั้นของเขาเขาจะสวยโดยธรรมชาติเห็นไหมคะ เนี่ย เขาจะมีรองรับของเขาเป็นชั้นๆก็ถ้าเกิดใบเขาเยอะสักประมาณ10 ใบเนี่ยโอ้โหจะบอกว่างดงามมากอันนี้แค่5 ใบเองนะคะเพื่อนๆยังสวยขนาดนี้จะบอกว่าใบใหญ่มากเกินคืบอะ เนี่ยค่ะค่ะ ใบใหญ่มากค่ะ นี่ใบล่างยิ่งใหญ่ใหญ่เลยใบล่างเกินคืบเลยค่ะนะคะ เห็นไหมคะคือเสน่ห์เขาอยู่ตรงเส้นที่เขาลากเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะเสน่ห์เขาอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วความที่เขามีใบใหญ่เนี่ยแหละเราก็เลยเป็นเส้นที่เขาโชว์ขึ้นมาก็เลยเด่นชัดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ว่านนางคุ้มนะคะหรือว่านผู้เข้าเฝ้าบ้านก็คือคนโบราณที่มีวิชาคาถาอาคมเขาจะเรียกขึ้นมาเฝ้าบ้านนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีคาถานะคะแต่ที่สำคัญชื่อเนี้ยว่านนางคุ้มเป็นชื่อที่ดีมากเลยก็แนะนำให้หามาปลูกกันนะคะ ค่ะใบจะสวยงามใบนี่ไม่ผิดหวังรับประกันได้ตามภาพเลยค่ะไม่ผิดหวังเลยสีเป็นสีนี้เลยค่ะสีเขียวอ่อนๆค่ะ อันนี้พอดีแดดส่องเลยนะคะก็จะได้ยินเสียงนกนะเพราะที่บ้านจะเน้นปลูก ต้นไม้เยอะค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะใบจะสวยมากนี่มีแค่5ก้านเองอะดูใบ1 1 2 3 4 5แค่5ก้านนี่ก็โหกินขาดแล้วค่ะเต็มกระถางเลย ค่ะก็เป็นว่านที่น่าปลูกมากอันนี้คือสมบูรณ์นะคะเนี่ยค่ะ ขยายพันธุ์โดยการแยกหัวนะเอาไว้ให้เขาแตกหน่อมีหัวถึงจะขยายได้ไม่ใช่ว่าไปดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะรอให้เขาแตกแบบเนี้ยเราสังเกตดูถ้าเขามีหัวใหม่ก็คือให้เขาแตกแบบเนี้ยเยอะก่อนประมาณนะ5-6ก้านแล้วค่อยรื้อขึ้นมาแล้วแยกหัวนะใจเย็นๆค่ะว่านนางคุ้ม ค่ะ อย่าไปรีบร้อนคัดกอเขารอให้เขาใหญ่ทีเดียวให้มีสักประมาณ20 30 40ต้นน่ะแล้วค่อยไปยุ่งกับเขาค่อยไปคัดเขาปล่อยเขาไปก่อนปล่อยโดยธรรมชาติดินก็เป็นดินร่วนนะคะน้ำอย่าขังนะคะมีระบายน้ำค่ะ ค่ะมีระบายน้ำเห็นไหมคะที่ออกเป็นชั้นอันนี้คือ ส่องบนยอดเลยค่ะแล้วเวลาดอกเขาออกเขาก็จะแทงขึ้นมาตรงเนี้ยดอกที่บ้านคุณน้านะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ถ่าย ค่ะเดี๋ยวเอาไว้จะเลี้ยงไว้ให้ออกดอกแล้วก็มาให้ดูอีกทีนึง ก็ว่านนางคุ้มลักษณะเป็นอย่างนี้นะใบอ่อนโยนค่ะใบฉ่ำน้ำ ค่ะมีน้ำหล่อเลี้ยงที่ก้านนะคะ อันนี้ใบแก่หน่อยก็จะเริ่มเหลืองนิดๆนิดๆค่ะก็ชอบแดดรำไรนะคะ เราปลูกแบบแดดรำไรแต่เราไม่รู้ว่าใครเอาไปตั้งตากแดดจัดได้หรือเปล่าแต่ว่าลักษณะที่เราเลี้ยงต้นไม้ให้สวยงามออกมาแบบนี้ก็คือ เรา มีร่มเงาปกคลุมเขาอะให้เขาได้รับแสงแดดรำไรแล้วตอนเที่ยงไม่ให้เขาโดนแดดจัดนะคะ ค่ะเป็นไม้ตกแต่งสวนประดับบ้านได้สวยงามมากมีเสน่ห์ที่ใบจริงๆต้นนี้ แล้วดอกนี่ หอมเกินคาดมากหอมยิ่งกว่าดอกกุหลาบนะเคยดมเขามาหนหนึ่งละ แล้วก็ได้ปลูกแล้วก็ได้ปลูกทิ้งเพราะไม่อยู่บ้านไงไม่ได้รดน้ำเขาเขาก็จะตายแต่หัวเขาฝังดินอยู่ตายยากค่ะ ใครได้มาหัวหนึ่งอ่ะไม่ต้องกลัวว่าว่านนางคุ้มจะสูญพันธุ์เลยนะคะสูญพันธุ์ยากเดี๋ยวพอฝนตกหรือชื้นขึ้นมาเขาจะงอกขึ้นมาจริงๆน่ะเพราะว่าตอนแรกนึกว่าหายไปแล้วว่าจะไปหาพันธุ์ที่บ้านนะพอกลับมาอยู่ที่บ้านได้ประมาณ2 เดือนเจอฝนเท่านั้นเนี่ยอ้าวอยู่ๆเขางอกขึ้นมาเหมือนว่านสี่ทิศเหมือนกัน เวลาแล้งเนี่ยไม่ได้รดน้ำอ่ะก้านก็หายไปเหมือนกันเวลาเนี่ยหัวก็โผล่ขึ้นมาทีนี้พอเรามันโผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเรารีบเร่งเอามาดูแลจัดการใหม่ก็เลยกลับมาสมบูรณ์แบบนี้แล้วมีใบโชว์ให้ดูนะคะแล้วก็นิยมปลูก หน้าบ้านนะคะแต่ว่าให้มีไม้ปกคลุมหน่อยนะคะก็ว่านนางคุ้ม ก็เด่นชัดในเรื่องของชื่อที่เป็นสิริมงคลหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเป็นชื่อไทยแต่ครั้งโบราณที่เขาตั้งมานะคะแล้วก็ เป็นไม้นำเข้านะคะ พันธุ์นี้ค่ะ ก็เลยมาตั้งชื่อกัน ก็ใบใหญ่สมบูรณ์มาก อันนี้คือใบสมบูรณ์นะคะ รับประกันได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็ความสวยงามของว่านนางคุ้มเนาะ ค่ะ ดูขนาดมีแค่5ใบยังเต็มกระถางเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ สำหรับคนที่อยากจะหาพันไม้มาปลูกก็ดูลักษณะใบดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปร้านค้าเราก็มองดูว่ามันใช่ไหม ถ้ามันใช่นะก็คือว่านนางคุ้มแน่นอนเลยค่ะ สังเกตดูหัวเขาด้วย หัวเหมือนหัวหอมใหญ่เลย มีเปลือกคลุมสีเหลือง แล้วก็หัวจะเป็นสีขาวๆนวลๆ ก็คือลักษณะเหมือนหัวหอมหัวใหญ่เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ